คือวันนี้โม alert มากค่ะ คือแบบวิ่งไล่ลูกบอลฟัดนู่นนี่ แล้วในที่สุดพิมพ์เขาเจอสิ่งนี้บนพื้น
คืออะไรครับ
ฟันโม่ค่ะ
ใช่เหรอครับ
ใช่ดูแล้วเป็นเขี้ยวหมาเป็นเขี้ยวของโมโม่เลยค่ะเนี่ย
อืม
ต้องเก็บไว้ทำสเต็มเซลล์ไหมคะ
ฮะ <laughs>
<laughs> โมโม่
แล้วเขาเจ็บไหมอ่ะ
ไหน ซี่ไหนหลุดวันนั้น คือเขาหลุดหลายซี่แล้วนะคะป๊าป๊า
จริงเหรอ
เหมือนเมื่อวานนี้แม่แหวกปากเขาดูอ่ะ เหมือนบางซี่มันเหมือนมันแหว่งไปอะค่ะ
ลองแฝงดูได้ไหมครับ
เขาจะยอมไหมคะ วันนี้เขา alert แม่แม่โมโมมาหาแม่ก่อนเร็วโมโมโอ้แม่รักแม่รักแม่รักมานี่โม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 เดี๋ยวน้องพิมอย่าไปทับฟันโมนี่ ฟันโมอยู่ที่มือหนูอ่ะเขาอาจจนมุมแล้วค่ะ โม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 
อืมเหมือนมันมีเลือดติดสะกิดนิดนึง่
มีเลือดติดใช
ฮะจริงเหรอ
มันเหมือนเป็นแดงๆอ่ะ โมโมขอดูขอดูฟันนิดนึงได้ไหมคะ
ฟันหลุดเหมือนพี่พิมพ์เลยพี่พิมพ์จะหลุดแล้วค่ะ
เออ อู้หลดพร้อมของพี่พิมพ์ก็โยกอยู่
โยกอยู่
โม ขอแม่ดูหน่อยนะ นี่ไหนไหนไหน
ฟันคนอะไรจะไปแหลมขนาดนี้ไม่ใช่ฟันคนแน่นอนค่ะเป็นฟันมู
โมโมนี่ให้ป๊าป๊าดูโอ้โหเขาไม่ยอมป๊าเขาดิ้นสุดฤทธิ์โมโมโหใจเต้นตุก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 โมโมใจเย็นๆเมื่อกี้ก่อนหน้าแม่ขึ้นมาเขาทำอะไรกันอยู่คะทำไมเขาตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ก็วิ่งเล่นไป
เล่นอันเนี้ยเห
เล่นไก่ของ
ให้นี้แล้วมันก็จับจับจนแหลม
รอ โมโมไหนแม่ดูฟันโมจีนี่ไงป๊าป๊าโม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 ดูฟันนิดนึง นี่ไงคะเห็นไหมมันขึ้นกระหล่อมกระแหลมกระหล่อมกระแหลมแบบเนี้ยแปลว่ามันเหมือนหักไปบ้างอะไรบ้างดูเห็นไหมข้างๆอะค่ะ เนี่ย คุณแม่ว่าใช่นะ คือมันมีบ้างไม่มีบ้างอะค่ะ อ่าเราคิดว่ามันหักไปแล้วเราไม่รู้บางทีเขาอาจจะกินเข้าไป
เหรอ
หักกัดนู่นกัดนี่หรือมันก็สะบัดหลุดอยู่แถวๆของเล่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอเพราะเราจะจิ๋วฟันหักจะกินเข้าไปบ้างไหมอ่ะคนมีกินฟันเข้าไปไหมครับคุณ
ก็แม่ไง
ฮะ
ตอนแม่เด็กๆอ่ะ ฟันมันโยกอยู่ซี่นึง แล้วก็กินลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น กินลูกชิ้นกินเสร็จฟันซี่นั้นหายไป
เฮ้ย
ก็เลยสันนิษฐานว่ามันเข้าไปกับลูกชิ้นแล้ว
แคมูล
จริงๆไปถามอาม่าดูฮะ
มนุษย์กินฟันเหรอ มนุษย์กินฟัน
ไปถามอาม่าดูสิเรื่องจริงยังขำกันอยู่ทุกวันนี้
จริงๆเชื่อไหมคะจริงหรือไม่
จริงๆ วันนั้นเล่าให้น้องพิมพ์ฟังแล้วใช่ไหมคะเล่าให้พิมพ์ฟังไปรอบถึงแล้วพิมพ์ขำเลยจริงๆป๊าป๊า
แค่มูลกินลูกชิ้นแล้วฟันหลุดเข้าไปในท้อง
ฟันอะใช่เพราะว่าพอกินเสร็จแล้วยิ้มอาม่าบอกอ้าวฟันหายไปไหนแล้ว มันเข้าไปแล้วค่ะ คิดว่านะ
ฮะ
<laughs> โมก็คงกินเข้าไปแล้วเหมือนกัน เนาะใช่ไหมคะโม คุณโมเขาเป็นไรเขาตื่นเต้นมากค่ะ
ก็ขึ้นมาเขาวิ่ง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 ไล่ตามไม่ทันเลยฮะ
เหรอคะโมใจเย็นๆนะโมนะสงบสติอารมณ์
จับโม่เป็นนั่งสมาธิอะไรอย่างงี้ไหมครับ
โอ้โห
ให้เขานิ่งๆเลย
แค่ให้เขาอยู่นิ่งๆไม่ถึงกับนั่งก็โอเคนะ โมโมใจเย็น
จิ๋วต้องสนใจกับฟันโม่อยู่เลยฮะ
แต่ทำไมมันเป็นรูอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ มันเป็นกรวงไง
ถ้าฟันคนก็เป็นค่ะ
ฟันมันกรวงอืมเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ตกใจเลยครับเด็กจิ๋ว
<laughs> ตกใจเขาวิ่งมาแม่ โมโมฟันหลุดแม่นั่งอยู่ข้างล่าง <laughs> ก็ว่าหมาก็เหมือนคนไงคะมีทั้งฟันน้ำนมแล้วก็ฟัน ฟันแท้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดฟันแท้หลุดเอาคืนไม่ได้
ฟันน้ำนม ใช่ถ้าฟันแท้พังหลุดเสียเอาคืนไม่ได้แต่ฟันน้ำนมเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่เด็กไงแล้วก็เดี๋ยวหลุดแล้วฟันแท้ขึ้นมาแทน
โม่มีฟันแท้ในปากเลย
ตอนนี้เริ่มมีแล้วนะแม่ว่ามันเหมือนเพิ่งขึ้นขึ้นมา
โม่โตกว่าเด็กจิ๋วแล้วเด็กจิ๋วยังไม่มีฟัน
ใช่เพราะว่าหมาจะโตเร็วกว่าแค่อายุประมาณเนี่ยโมโม่แค่หกเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเนี่ยโมโม่ก็ ไอเท่ากับเป็นวัยรุ่นแล้วเกือบจะวัยรุ่นแล้ว
เนาะ
โตเร็วกว่าพิมมากอะค่ะโมโม่ใจเย็นๆโมโม่ใจเย็นๆได้ยินเสียงกับปะ
ต้องเรียกว่าหนูต้องเรียกว่าพี่โม่สิ
พี่โม่ไม่เป็นไร น้องพิมเป็นพี่ก็ได้เพราะน้องพิมอายุเยอะกว่า พี่โม่ พี่โม่จ๋า <laughs> โอเคอะพี่โม่จะพี่โม่จะโตเป็นสาวแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โม่ใจเย็นๆพี่โม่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 ไปแล้วค่ะ